เอาไฟฉายมาส่องถอดไม่ออกครับ น็อตตัวเดียวโอ้ เอาคีมล็อกออกไปร้อนเลย ถอดไป จับสองมือไหม เอามันดีโดนท่อเอ อ๋อ เชื่อมไฟฟ้าครับ ออกเลย มานี่ เอ้ยมานี่ ใช้ตัวเชื่อมครับไม่ออก โอ้ย น็อตไดชาร์จถอดกันชนออกมาแล้วไม่ออกอีก น็อตตัวเดียว3 ชั่วโมง ผ่านไป โอ้ ช่างไหนคันมาหวานนะ น้ำครับ ถอดไดชาร์จออกเปลี่ยนปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำมันติด ช่างเขี้ยวๆไม่ต้องถอดก็ได้ปั๊มน้ำไอไดชาร์จนะแต่มันแคบ ถอดออก ไหววะ เก็บแจเรียงนั่นนี่หมดเนี่ยแจเนี่ยเรียงตรงนั้นเรียงทั้งหมดเลย เรียงกับพื้นอ่ะ